วันนี้ ผมมี ตัวอย่างข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่บอกความเป็นจริงว่า เมื่อเราเปรียบเทียบสังคมไทยกับสังคม ต่างประเทศ เป็นรูปธรรมเลยครับ เวลาผมออกรายการทุกครั้งเนี่ย จะมีเพื่อนๆสลิ่มเนี่ย เข้ามาฟังผมยินดีมากนะครับ วิจารณ์ผมผมก็รับฟังครับ แต่ถ้าพูดไม่สุภาพนี่ผมก็ขออนุญาตที่จะตัดออก ท่านชอบบอกเรื่อย ให้ร้ายผม ว่าผมไปอยู่ต่างประเทศ ขอให้อยู่ที่นั่นเลยนะ ให้ไปตายที่นั่นนะนะไม่เป็นไรหรอกครับ แต่วันนี้ผมสงสารพี่น้องคนในประเทศไทยมากกว่า สงสารสลิม ที่โพสต์ข้อความเข้ามาอย่างรู้เท่าไม่ถึงการด้วยนะครับ ในขณะที่บ้านเมืองเรา จะหาเงินเยียวยาจากรัฐบาล รัฐบาลปิดประเทศปิดเมือง ใช้อำนาจฉุกเฉิน ใช้เคอร์ฟิว ทำให้ประชาชนหากินไม่ได้อดอยาก แต่เงินเยียวยามาไม่ถึงประชาชน เงิน ห้าพัน บาทก็โอ้โห ตายแล้วมันตลบไปตลบมาพลิกหลายตลบเต็มทียังมาไม่ถึงชาวบ้านส่วนใหญ่ วันนี้ผมจะเอา เช็ค มาให้ท่านดูครับ แล้วท่านจะอิจฉาผมเคยเอาเช็คของรัฐบาลอเมริกันที่เขาเตรียมแจกประชาชน ชนิดที่ไม่ต้อง ไม่ต้องสนใจนะครับว่า เอ ไอ อะไรต่างๆเนี่ย ระบบข้อมูลข่าวสารของเขานี่เขาวางระบบมานานแล้ว ซึ่งเรื่องอย่างนี้ท่านทักษิณก็ต้องการจะจัดระบบไว้ในประเทศไทย เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ท่านเข้ามาท่านก็วางระบบข้อมูลข่าวสาร จะเรียกว่า Big Data ของประชาชนก็ได้ครับ นั่นก็คือการ จัดระบบ ตัวเลข สิบสาม ตัวทำบัตรประชาชนสะดวกขึ้นเยอะ แล้วก็จะต้องพัฒนาต่อไปมันไม่ใช่ทำปีเดียวเสร็จเมื่อไหร่ครับ มันไม่ใช่มีเวอร์ชั่นเดียวมันจะต้องมีหลายเวอร์ชั่นว่าด้วย ฐานะอาชีพ รายได้ ขึ้นทะเบียนไว้ ไอ้การจัดระบบอย่างนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ที่อเมริกานี่ครบถ้วนฮะ แล้วที่หนักไปกว่านั้นคืออเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้มอง ประชาชนของเขาเพียงเพราะว่าเป็น American citizen แต่เขามองประชาชน ที่ อยู่ในแผ่นดินเขา ทุกคน โดยเฉพาะ คนที่เสียภาษีครับ มีบัตรเสียภาษีจะได้รับสิทธิการดูแล ตามลำดับชั้น อย่างผมนี่ก็ได้รับสิทธิการดูแล เพียงแต่สิทธิของผมไม่มีสิทธิที่จะไปโหวตลงคะแนนเลือกประธานาธิบดีเลือกสสเขาเท่านั้นเอง เพราะผมไม่ใช่เป็น American citizen ผมเป็นผู้ขอลี้ภัย แต่ ผมก็หางานทำเล็กๆน้อยๆ พอได้เสียภาษี รายได้ที่ผมได้จาก YouTube ที่ท่านช่วยกันดูนี่นะครับมันก็เข้ามาบ้างนิดๆหน่อยๆเนี่ย ที่อเมริกันนี่เขาถือว่าเรื่อง การเสียภาษีเป็นเรื่องสำคัญ ผมมาอยู่รัฐของเขา ผมมีรายได้บาทหนึ่งผมก็ต้องแจ้งว่าผมเสียภาษี ปรากฏว่าไอ้ที่ผมแจ้งเสียภาษีนะครับเข้าไปอยู่ในระบบ Big Data ของเขาเรียบร้อย แล้วเมื่อเกิดวิกฤต เช็คมาถึงผมแล้วครับนี่ครับ <laughs> ใครที่ เอ่อ อยากจะไล่ผมอยู่ต่างประเทศ แล้ววันนี้จะตายในประเทศไทยแล้วครับ ผมเห็นใจท่านด้วยนะครับ เห็นใจพี่น้องคนที่รักประชาธิปไตย คนที่ถูกกดขี่จากระบบนี้ ผมโยงให้ท่านเห็น นะครับ เอ่อว่า ชื่อสุนัยนี่แน่นอนนะครับ เป็นเช็คของรัฐบาลอเมริกันครับ ที่เขาส่งให้ผมครับ ทั้งๆที่ผมไม่ได้เป็น citizen ของเขา ถ้าท่านเห็นอย่างนี้ ท่านก็จะรู้สึกได้ทันทีว่าเอ๊ะ ทำไม บ้านเมืองเขาดีเหลือเกิน แต่ว่าคนที่เป็นสลิ่มคนที่อยู่ในกะลาก็ยังจะอยู่ในกะลาอยู่เหมือนเดิม ก็จะมองว่าประเทศอเมริกานี่ไม่ดี ใครที่หลบเข้ามาอยู่ที่ประเทศอเมริกาหนีร้อนมาพึ่งเย็น รวมตลอดถึงคนที่หลบหนีเข้าเมืองมาเองเนี่ย ไปรับแจกของก็ยังได้นะครับ เขาให้ ดังนั้นใครที่อยู่ในกะลาเนี่ย ก็อาจจะมองว่า นี่เป็น สิ่งที่ไม่ดีเพราะภาษีคนอเมริกันมาให้นายสุนัยได้ยังไง อย่าลืมนะครับ ถ้าใครคิดอย่างนั้นเนี่ย คิดใหม่นะครับ เขา ประเทศทันสมัย ประเทศสมัยใหม่ ประเทศที่มี ที่เราเรียกว่าประเทศที่เจริญแล้วหรือประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย เขาถือ ประชากร ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเชื้อชาติอย่างเดียวครับ ฐานใหญ่ที่สุดคือคนที่เสียภาษีจะได้รับการดูแล ในเบื้องต้นเลยเมื่อเกิดวิกฤตอย่างนี้ ดังนั้น ท่านจะเห็นนะครับว่า วิธีคิดในสิ่งที่เรียกว่าระบอบประชาธิปไตยกับ ระบอบเผด็จการหรือระบบ ที่ก้าวหน้ากับระบบที่ล้าหลังการมองปัญหานี้ไม่เหมือนกัน วันนี้คนในประเทศไทยแท้ๆยังไม่ได้รับการดูแล ท่านจะเห็นนะครับว่า คนที่เป็นชาวบ้านจริงๆบัตรประชามีแต่บัตรประชาชนไม่ได้มีฐานะอะไรเลยนี่ นอกจากไม่ได้รับการดูแลแล้วยังถูกกดขี่ด้วย อย่างกรณีที่มีการแจ้ง ขอเงินเยียวยา ศูนย์สอชนี่ของนายประยุทธ์นี่ ข่มขู่ ว่า ถ้าแจ้งเท็จจะถูกดำเนินคดีให้รีบถอนไป พอเอาเข้าจริงๆ ตั้ง เอ ไอ ไว้ เอ ไอ ก็เป็น ไอ เอ หรือ ไอ เอ็น เนี่ยนะ คือแกตั้งไว้สำหรับจะถีบประชาชนออกให้มากที่สุดเพื่อไม่ให้เอาเงินไม่เข้ามารับเงินเยียวยาครับอ่าเป็นยังไงครับ ดูเถอะ ก็เป็นประชาชนคนไทยแท้ๆอยู่ในแผ่นดินเสียภาษีเกิดที่นั่น ก็ไหนบอกเป็นเจ้าของประเทศทำไมไม่ดูแลเขา วันนี้มีข่าวอีกบอกว่า พนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานรัฐวิสาหกิจนี่ก็คือน้องๆราชการนะครับ แน่นอนครับ เขาก็ต้องทำมาหากินโดยรับเงินเดือนจากรัฐวิสาหกิจและมีช่องทางไหนเขาจะหากินได้โดยสุจริต เขาก็ไปขายจะขายแอมเวย์จะขายข้าวขายของไปทำงาน sideline ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเท่าที่เขาจะทำกันได้ เพื่อจะหาเงินมาดูแลครอบครัว ปรากฏว่าไปแจ้ง ว่าเป็นคนค้าขายไม่แจ้งว่าเป็นรัฐวิสาพนักงานรัฐวิสาหกิจ ได้เงิน ห้าพัน ครับ เป็นข่าวแล้ววันนี้ ดังนั้น แทนที่ จะถูกข่มขู่ว่าคุณทำผิดไม่กล้าขู่ครับเพราะเป็นคนมีสีอย่างน้อยก็คือสีรัฐวิสาหกิจ นี่ยังไม่ได้ตรวจจริงๆนะครับอาจจะมีข้าราชการนะครับ ที่ไป แจ้งขอรับ ห้าพัน แล้วแจ้งว่าไปประกอบอาชีพอื่นแล้ว เอ ไอ ตรวจพลาดยังอาจจะมีอีกครับ อาจจะมีอีก เอาเถอะครับอันนั้นผมไม่ได้ว่าเพราะผมเคยนำคุณปีเตอร์จาก แคนาดามาแล้วเขาบอกว่าระบบ เอ ไอ ระบบข้อมูลข่าวสารในประเทศที่เจริญแล้วนี่ไม่ต้องตกใจเขามีระบบตรวจสอบได้ ปรากฏว่าคนไทยที่แคนาดา แจ้งขอรับเงิน เยียวยา ปรากฏว่าแจ้งไปครั้งแรกไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่าเลยแจ้งอีกครั้งหนึ่งคอมพิวเตอร์เลยวิ่งไปสองครั้งได้รับเงินสองครั้งครับ แต่ไม่มีใครข่มขู่เขาว่าจะมาจับกุมครับ นี่คนไทยที่ไม่ได้เป็นเป็นประชากรแคนาดานะครับ แล้วเขาก็จะจัดการหักกันเองโดยให้เหตุผลว่าไม่เป็นไรก็ผิดพลาดก็รับไปแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าก็ตัดไปหนึ่งเดือนก็แล้วกันอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นประเทศ ที่ เรามักจะเรียกกันว่ากาลาแลนด์เลยนะครับ ใครที่เอ่อเป็นสลิ่มแล้วยังมีความรู้สึกภาคภูมิใจกับการถูกกะลาครอบเนี่ยนะฮะ ก็ขอให้รู้เถอะครับว่า โลกนี้เนี่ย การพัฒนำประเทศสู่การพัฒนานำประเทศสู่การ เอ่อเป็นรัฐสมัยใหม่การเก็บข้อมูลประชาชนเนี่ย เป็นงานพื้นฐานหลักที่เขาทำกันมานานแล้วอย่างที่ท่านทักษิณทำนั่นแหละ แต่ว่าคุณไปล้มเขา ล้มเสร็จแล้ว คุณก็ไม่ได้เอางบประมาณ มาวางตรงนี้เป็น first priority เป็นสิ่งแรก แต่คุณเอางบประมาณจำนวนมากไปวางที่ปืนใหญ่รถถังเครื่องบิน จรวด วิ่งระยะยิงระยะไกลอย่างนี้เป็นต้น มันก็แน่นอนสิครับระบบมันก็ไม่เดินพอมาถึงวันนี้มันก็กระพอกกระแพรก ดังนั้นวันนี้ ผมเอาเช็คมาให้ท่านชมเนี่ยท่านก็จะเห็น เองนะครับ ว่า ข้อเท็จจริงคืออะไร ประเทศที่พัฒนาแล้วไม่ใช่เพียงแต่ประชาชนเขา มีความสุข คุณภาพชีวิตเขาดี ผู้ที่อาศัยประเทศเขาอยู่เมื่อเสียภาษีเขาก็ ยอมรับในสิทธิอันนี้ด้วย อย่างที่เช็คที่ผมได้รับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญครับ ผมให้ท่านดูแต่ว่า ไม่ได้เอาตัวเช็คมาให้ท่านดูเต็มๆเพราะอะไรครับ เพราะผมไม่อยากให้ให้ นายประยุทธ์รู้ว่าผมอยู่ตรงไหน ผมอยู่ที่ไหนเพราะเขาส่งมาที่บ้านผมเลยครับ เขาส่งมาที่บ้านเลยที่บ้านบ้านที่ผมลงทะเบียนไว้ เข้าใจนะฮะเอาละ